สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ มื้อนี้แอดภาพพ่อพี่น้องมาอยู่ที่บ้านคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ว่าเป็นเซียนคำนวณผู้หนึ่งนะครับสำหรับในสูตรวิ่งยายนางนี่ให้ว่า ก็จัดอยู่ในอันดับต้นๆของเลขคำนวณครับพ่อพี่น้องครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับถือว่าเลขคุณยายนางบ่เข้า แต่ว่าสำหรับงวดวันที่16เมษายน2565นี่เดี๋ยวจังไหนเฮาก็สิมาเบิ่ง นะครับว่าคุณยายนางได้วิ่งตัวใดจับคู่ให้ตัวใดนะครับเมื่อนี้ ได้ลุ้นงวดหนึงเลยเด้อพ่อพี่น้องเด้อถ้าได้ลุ้นงวดหนึงงวดต่อมาเข้า สำหรับเลขยายนางเป็นสั้นตามที่แอดติดตามมาตลอด ซึ่ง ให้ว่างวดนี้เป็นที่น่าสนใจ นะครับสำหรับ เลขวิ่งยายนางหรือว่าเลขจับคู่ยายนางนี่เพราะว่าคันได้ลุ้นแล้วมันเข้า นะครับก็รอจังหวะที่เลขหลุดงวดหนึงนะครับแล้วเราก็สิมาแนมกันงวด ต่อไปนี่แหละครับเอาจังไดก็มาฟังคักๆครับฟังจากปากยายนางเลยว่างวดนี้ยายนางสิให้ตัวใดครับพ่อพี่น้อง FC ครับตามแอดมาครับ งวดนี้ก็
หกสอง
เลขวิ่งนี่ก็ทั้งบนนี่ก็เด่น2รอง6
เจ็ดหกสอง
เป็นที่จับตามองมากๆเลขวิ่ง
แปดหก
เอาอีหลีเลขวิ่งยายนางนี่บ่เคยพลาดอีหลีเด้ ส่วนมากเขาเจ้าเบิ่งยายนางนี่ก็คือเบิ่งเอาเลขวิ่งเล่าล่ะ
หกสอง 724
ล่างเด่น9ล่อง8
สามตัว มานี่เลขสองตัว22 24 25 26 27 28 29สองตัว มันแม่นบ่หรอของตัวนี่ โอ้ก็แม่นตัวเดียวกันนะเนาะแล้วว่าเขียนใหม่ซื้อเขียนเมื่อวานนี่คำ
บ่
หาหมู่เจ้ามากก็รู้ขึ้นเขาก็ฟ้าวไปอาบน้ำ เจ้าสิมาบ่ให้ถ่ายค่อยกันนะเสียเวลาแม่นบ่
แม่นครับผม
นั่น มานี่ หกสอง
ตอนนี้ คุณยายนางกำลังสิขยายจากตัวน้อยไปเป็นตัวใหญ่นะครับเพราะว่าตัวน้อยยัดท้ายแล้วมันเหลียวบ่เห็น คุณยายก็เลยสิมาเขียนตัวใหญ่ๆให้มันต่อไป
หกสองหกสอง เก้าสอง สองสองสี่สอง
ตอนนี้ก็เป็นนาผลไม้นะครับ
สี่สองสองหก
แมงมีก็หลาย
อีดีตัว จะได้ใส่อันฮอดอันเอียงก็หน้ากากใส่แมงมี สองสองสองสี่
ที่หน้ากลางมาเกินหยังเดี๋ยวนี้ กระช่อนตองบักพร้าวเนี่ยมาสูบดังไว้โลด
ห้อง
เอากระสั้นเขาสิเอารางเขียวใส่สิบ่ดีบ่นาย
นั่นละดังเขียวนี่ก็ดี
สีด่างเขียวยังยากอยู่นี่
แต่ว่า
ยายนางเอาสำลีอุดดังอุดหูไว้มันก็บ่มาตอมมากุเข่าเราตัว
โอ้ยนอกก็สิเว้าไปทั่วนี่หาก อย่าเว้าเศร้าเว้ารู้มันสิไปน้ำเจ้า 25
บ่มีบ่บักพร้าวซุ่มปอกออกจากหน่วยมันแล้วหั่น
เอามาสูบใส่นะบ่
กาบบักพร้าวเออ
25 26 27 28 29โอ้ยเลขงวดนี้นะสิเศร้าสะดอกคันบ่ออกนี่
มันใจเห็นบ่ มันใจคักแล้ว
มัน
งวดนี้นี่คันเลขบ่ออกเศร้าเลย
แมน26
โอ้ยมาจ้างว่าแต่ อย่าเรียนนี่มันเขียนบ่สะดวก
27
ทั้งสิเรียนทั้งสิเขียนมันก็ตัวหนังสือมันบ่งามเนาะเบิ่งบ่ได้แล้วเนาะ
ห้า
เศร้านี่ล่ะดีแล้วเศร้าเขียน
28 เศร้าเขียนบ่29
นั่งเขียน
นั่งเขียนบ่ได้แล่นเขียนมันบ่ได้
แม่นแล้ว
คือหลายโพดแต่หลักสอง
หลักสองมันติดสองเด็กติดสองขั้นสิตัดออกก็ย่านมันออกเนาะ
อืม
1 2 3 4 5 6 7โตพุ่นน่ะใครตัวบ่ฮอด10เนาะ
เต็มหน้ากระดาษนั่นมาเลย
มันมั่นใจนะสองน่ะนาย
วันนี้มั่นใจหลาย
เดี๋ยวมั่นใจ
คิดว่าสองมาแท้
มั่นใจเอาอันนี้เอาเลขกำลังวันใส่เนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะ
บ่
บนเนาะ เอาสองตัวซะ ลูกก็โทรมาเอาไปแล้วล่ะ
เป็นหยังค่อยมั่นใจสองปานนั้นเป็นนำไปเฮ็ดงานคูเวตอยู่บ่หึ
ยายบ่
บ่
มันมาวังหนึ่งมันมาสองดิประมาณหนึ่งมันสิย่างตัวหนึ่งนี่หรือมันสิมีศูนย์ บ่น่าเนาะ เลขงวดนี้เลขต่ำ
เอามั่นใจย้ายโลดเห็นบางวันบางนึงมันก็เข้าวิ่งอยู่ย้ายเพิ่นบ่เอามาจับคู่ใส่หมู่ซะ
จับใส่ไผ
มันก็เลยบ่ถูกจ้อย
โอ้อันนั่นนะบ่
อิหยังบนมัก26
แต่
นี่ล่างด้วยนี่
ล่างมัก16
16เอาสองนี่พร้อมเอา นี่
24 นำ
ล่าง แมนคันบ่มาตัวนี้ก็คือมาตัวนี้
ซุมบ่ขีดเส้นใต้เอาทิ่มไว้โลดบ่
เอาทิมโลด
เออ
มุเจ้าตัดออกตัวตัวไหนมันบ่นั่นก็ตัดออกตัว
เอาวงมาเลย
บ่ถ้าทาง
วงมาเลย
FC มักก็ซื้อแม่นบ่
แมน
ทาง FC มัก
เอาไปไว้ว่า ขั้น6กับ2นี่มาเต็มๆเลยล่ะเพราะว่าขั้นสองขั้นลงมาล่างก็คือมานี่มานี่ มา24
ก็พินิจพิจารณาเอาแต่ว่าอย่าสูดดูไหลกระดาษลายตา
24 26
<laughs> ปรับกล้องนำอยู่เด้
รับกล้องนำอยู่เรื่อยอยู่ตี
เออเออปรับกล้องนำเออ
นี่แล้วได้เท่านี้นะนายเพราะว่าอัน คิดว่าดีเดียวนี่นะคือโพดนี่แม่ก็สิซื้อลอตเตอรี่อีกที่นี่สามตัวนี่ มักตัวนี้หลายที่สุดนี่
72 762นี่ ที่เขียนสองเทีย 762นี่ดิ
ใส่ เอาบอกว่ามันแปดมันบ่แม่นตัวสันเอาแปดใส่
สันพ่อแม่นเจ้ามั่นใจหลายเจ้าเลยเขียนสองเทีย
862เด้อนี่เด้อ
ส่งมาลุยซี่หุ้มแต่เรามาล้างกลางไก่ไปแล้วที่บ้าน
ขนาดท่านได้กินนี่เหล่าตี
ขนาดท่านได้เป็กได้นี่ติ
ที่จริงยายนางก็บ่ใส่กินดอกเราครับพ่อพี่น้องเราเกือบเอา
เกือบเจ็ดหน่อยๆเนาะ
สามตัวนี้มา762
อ่า
เอาที่สรุปสู่เพิ่นฟัง
เอาสรุป
สามตัวยายนางเอาเด่นซะกัน เสาร์ที่16เมษายน2565ขึ้น14ค่ำนะครับ ยายนางบอกว่าเลขออกเมื่อนี้นี่มีความเปลี่ยนไปได้ว่าเลขบน สีเด่นอยู่ที่2ร่องอยู่ที่6นะครับ ชุดในชุดบนนะครับแล้วก็มาจับ3ตัวให้ก็คือ762แล้วก็862โอ้ที่มันคือหม้อมาเลข2นี่
ที่หม้อมาติ้น
แล้วก็มี724นะครับเลขชุด3ตัวบนที่มีอยู่เท่านี้แล้วก็มาจับ2ตัวบัดนี้มาตัดออกมาเป็น2ตัวบน มี22 24 25 26 27 28 29เดี๋ยวจะ20เติมให้มันพอสเปียง
เดี๋ยวอีก2ตัวเนี่ย
นี่อีก20กับ21
00นี่
บ่
22ก็ได้เด้อ21เนาะ
นี่ยายนางก็เขียนให้เป็นแนวทางซื่อเด้อบ่มักตัวใดก็ตัดออกไปพี่น้อง
แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนไปได้เบิด ออกได้ชุดโต
ปุ่น
บ่มีเลขดับบ่มีเลขตายประเภทกล่องฉลากบ่มี ก็เอาไป วิเคราะห์เบิ่งกันมักกันชอบตรงกับเลขอยู่ในใจของก็จัดไป หมุนอยู่หั่น6คนไม่มีไผฮู้จักคนว่าเลขสิออกตัวใด
แม่น คันเขาฮู้จักเขาก็ปล่อยออกมาทางน้องตัวตีพี่น้องเขาเจ้าหลายๆ
ปล่อยออกมาฮอด200,000ตั้งเที่ยยังบ่ถืออยู่
หงายท้องตะ
เอาได้บ่หั่นเลขวงในงวดนี่หมู่เจ้าได้บ่
เลขวงในบ่ครับ บ่มีเลขวงในตอนนี้มีแต่เลขวงนอก ในส่วนล่างนะครับคุณยายนางก็เด่นมาที่9ร่องที่8จับคู่นะครับเด่น9ร่อง8แต่ว่ามาให้11นี่มันหมายความว่าจังไดผมงงขนาดนี้เดี๋ยวนี้
เอา ก็บ่งงนะเนาะก็มาทางนี้ไปทางนั้นก็ซุบกันก็อันประสานกันเนาะ
เลขเด่นมันสิมีความหมายจังซั่นกันว่า
มีก็นี่ได้มีตัวหนึงอยู่นี่ดิ
โอ้ <laughs> เด่นก็คักไม่มีตัวเดียวแต่2 9
อันนี้ก็มีตัวหนึงอยู่นี่8นะ
เอา
เอาเฮ็ดไปทั่วที่นายเพราะว่ามันจักเป็นจังไดมันจับบ่ติดแหม่ก็ นี่นะ
เอาที่แน่ๆเลขวิ่งนี่เขาแน่นอน
แม่น
แต่ผู้ใดที่ไปจับคู่ชนตัวใดก็ให้พิจารณาเอา
ตัวนี้มาแห้งเด้อนี่9กับ
ตัว9นี่มาแห้ง
2แม่น9กับ2นี่มาแห้ง
เอา2 2 2กับ9นี่มาแห้งหลาย
แม่น
6กับ8นี่มาร่อง
แม่น
สำหรับตัวจับคู่บนนะครับตัวจับคู่ล่างนะครับมี1 1 1 5 1 6 2 4 2 9เน้นไปที่16กับ24
ตัวใดมันมีกลุ่มตัดทิ้งหมดเลย
นี่ เพราะว่ากับแม่ก็เฮ็ดให้เป็นแนวทางซื่อๆเนาะบ่มีผู้ปรึกษาเนาะอยู่ผู้เดียวก็ได้ซ้ำนี่แหละ
เออก็แนวทาง ครับ ก็เว้าหยอกกันซื่อๆนี่ล่ะยายเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีความเป็นไปได้เบิดล่ะ
อยู่ผู้เดียวก็ได้ซ้ำนี่แล้ว
เนี่ยขนาดนอนอยู่เฮียนยังฝันว่าได้เก็บเห็ดเนาะ
เอาวิ่งซอยแม่แล้วซั่นบ่ฝันของมัน
สิว่างไหน
ขอบคุณแม่นางหลาย ๆ ค่ะ
เจ้าบ่ฝันของมัน รถเจ้า
เนาะค่ะวันนี้ก็อาจารย์เพิ่นก็สรุปแนวทางให้เป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะ พี่น้องค่ะมักก็จวดจัดฟาดบึ้มไปเลยเนาะ
อืม
ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
คุณยายนาง
ะ
ขอบคุณค่ะสุขดีสุขดีทุกๆคนนะคะ